สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NZTD นะครับวันนี้ ตอนนี้เราอยู่ที่อู่นะครับ เชลคัลเลอร์นะฮะก็ เอาของมา ให้พี่กรณ์นะครับเอาล้อมาเปลี่ยนด้วยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเอาล้ออะไรมาเปลี่ยนนะฮะก็ เอากันชนมาให้พี่กรณ์นะครับ แล้วก็ ของนิดๆหน่อยๆที่จะต้องเปลี่ยนกับลูกชายสุดที่รักของเรานะครับ แล้วก็มาดูอัปเดตด้วยว่าตอนนี้ลูกชายเราถึงไหนแล้วเดี๋ยว เราลงไปหาพี่กรณ์กันดีกว่าแล้วก็ไปดูรถกันปะ นี่ครับเชลคัลเลอร์ถึงแล้วก็โอ้ยเฮียฝนตก นี่ ล้อที่เอามาเปลี่ยนนะครับ อินเตอร์มิลาโน่เดี๋ยวรอดูใส่ ฝนตก เดี๋ยวเข้าไปหาพี่กรณ์กันก่อนดีกว่านี่รอดีครับ
อ๋อดีครับมากับฝนเลยวันนี้ พาไปดูรถกัน
โคตรแย่เลยอะ เป็นไงบ้างพี่ถึงไหนแล้ว
หรือทำไปเยอะแล้วเดี๋ยวพามาดู
อ๋อ
มีมาดูเอา
นี
จริงๆที่ว่ารถตี้หลายๆสีนี้ก็สวยนะ <laughs> เอาไปไม่ต้องทำแล้วสี
่ เออแบบนี้ไหม เฉดมันก็เป็นเฉดเดียวกันไงส้มแดง ล้อทอง
นี่กันชน ตัว 99 ใส่ให้นะครับแล้วก็เดี๋ยวต้องมาจัดทรงกันนิดนึง
ใช่
รู้สึกฝาอะไรพวกนี้มันจะยังไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่เดี๋ยว
อือฮึ
พี่จัดทรงให้นะครับ แล้วก็
อันนี้ ผุเยอะไหมพี่
ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับรถถือว่าดี
ถือว่าสภาพดีใช่ป่ะ
มีแค่ตรงนี้ที่ตอนนั้นเคยเล่าให้ฟังอ่ะ
อ่าฮะ
ที่มันโดนสะเก็ดหินแล้วตี้ไม่ยอมรีบซ่อมอ่ะเนี่ย
อืม
มาเป็นคอนเทนต์ได้เลยนะแบบถ้าเกิดปล่อยมันจะเป็นเงี้ยมันจะลาม
นี่นะ
เห็นยัง
มาดูกันชัดๆอีกทีนึง
เนี่ยจากเริ่มแค่จุดเล็กๆอ่ะมันลามทั้งอันเลย
แล้ว ถ้าสมมุติว่าแบบ
สุดท้ายเลยต้องลอกหมด
มีคนโดนมาเหมือนตี้อย่างเงี้ย ควรจะเข้าร้านสีหรือมีวิธีแก้อะไรไหมพี่
คือจริงๆถ้าเกิดโดนวันแรกเลยนะที่ตี้โดนสะเก็ดหินใส่อ่ะ
อ่าฮะ
แล้วถ้ายังแบบเฮ้ยมันนิดเดียวไม่อยากซ่อมอ่ะซื้อปากกาแต้มสีแต้มก็จบแล้ว
อืมก็คือแต้มให้สีมันเต็มไปเลย
ไม่ต้องเสียตังค์เลย คือไม่ให้มันโดนน้ำอ่ะพูดง่ายๆแล้วมันจะไม่เป็นแบบนี้นี่คือพูดถึงแบบ
อ่าฮะ อืม
ถ้าโดนอ่ะนะอย่างฝากระโปรงเงี้ยโดนบ่อยใช่ป่ะเดี๋ยวพี่จะให้แบบเป็นสีตี้ไว้ตี้ก็เอาไว้แต้มจะได้ไม่ต้องแบบเฮ้ยโดนเม็ดเดียวมาทำสีมันก็เสียดายตังค์ไง
อ่าฮะ อืม อ่าฮะ
แต้มสีใช้ไปก่อน
นี่ตัวอย่างอย่างนี้
นี่อย่างเงี้ยสนิมกินนะบอกให้ถ้าปล่อยนะ
นี่ มันก็จะเป็นน้ำเข้าร่องไปเรื่อยๆใช่ไหม
ไม่มันจะไปโดนเหล็กไง
ใช่อ๋อนี่คือเหล็ก
แล้วมันก็จะขึ้นสนิมใช่นี่มันเนื้อเหล็กแล้วไงมันทะลุ
แล้วมันก็กิน
ถ้าเกิดเจอแบบโดนสะเก็ดหินเข้าถึงเนื้อเหล็กเงี้ยต้องรีบหาสีมาแต้ม
อืมก็คือเติมเนื้อให้มันเต็มเหมือนเดิม
ทำไงก็ได้ไม่ให้มันโดนน้ำอ่ะก็เอาสีมาแต้มไป
อืม
ปากกาแต้มสีมีขายทั่วไปครับก็
อือหือ
เนี่ยไม่งั้นก็เป็นอย่างนี้แหละ
อืม
แล้วนี่อันนี้พี่แถมไฟหน้าให้บังเอิญเก็บไว้พอดี
อืม
เห็นไฟตี้ตอนมามัน
มันแตก
ขามันหักไป พี่มีเก็บไว้พอดีก็เดี๋ยวเอาไปใช้แล้วกัน
อืม แล้วอย่างนี้เดี๋ยวไปขั้นตอนไหนต่อเลยก็เริ่มขัดแล้ว
ก็เดี๋ยวรอกันชนหน้าตี้ไงกันชนหน้าเดี๋ยวยังไม่มา
นะฮะ
เดี๋ยวพอได้กันชนหน้ามาคือก่อนทำรถอ่ะมันต้อง
อ๋อ
fitting ให้จบก่อน
อืม
ถ้าเกิด fitting ยังไม่จบอ่ะมันก็ยังรื้อไปทำสีไม่ได้
อืม
มันควรจะจัดทรงให้แบบสวยก่อน
จะได้ล็อกท่านั้น
แล้วค่อยรื้อไปทำเพราะถ้าเกิดสมมุติว่า รีบไปทำสีก่อนแล้วเกิดเอามาใส่เกิดรถมันเบี้ยวอ่ะเราต้องมานั่งเคาะนั่งแต่งก็สีพังหมดทำใหม่
อืม
ดังนั้นใจร้อนใจร้อนไม่ได้มันต้องเอาให้แบบ จบให้หมดก่อนแล้วค่อยไปทำสี
อืม
จะละเอียดนิดนึงแต่เดี๋ยวเสร็จมาสวยแน่สิ
ก็คือยังไม่ทำอะไรเพิ่มนะครับพอดีผมเอาของมาไม่ครบ
เนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวตอนมามันต้องจัดทรงหมดเลยเห็นปะ
อืม
มันต้องเอาให้ได้แบบว่าล่องไฟอะไรให้เป๊ะหมดแล้วทีนี้เราขาดกันชนไง
อืม อืม
พี่ก็เลยจบงานให้ไม่ได้ถ้าเดี๋ยวให้กันชนมาพี่ก็
อืม
จัดทรงให้ครบหมดปุ๊บพี่ก็รื้อทำสีเลย ตอนนี้ส่วนอื่นอ่ะที่รื้อไปก็คือมันจัดทรงหมดแล้วไง
อืม
ก็รื้อไปได้แล้วเหลือ
อืม
แค่ข้างหน้าอย่างเดียวเดี๋ยวตรงท้ายเดี๋ยวพี่จัดทรงเสร็จพี่ก็ถอดไปทำสีก่อนก็จะได้ไม่เสียเวลา
อืม ก็นี่นะครับล้อ อินเตอร์มิลาโน
รถคันนี้ก็เท่ากับว่ามีลอกสีก็มีชิ้นนี้แล้วเดี๋ยวรู้สึกจะมีข้างท้ายมั้งมาดูฝั่งนี้
อือฮึ
วันนั้นที่ดูไว้มันแถวไหนวะที่ น่าจะมีแค่ตรงนั้นอ่ะเนาะที่วันนั้นดูกัน
ใช่พี่ไม่ได้บอกว่ามีตรง
ใช่ใช่รู้สึกจะมีสนิมขึ้นแค่ตรงนั้นแหละที่โดนสะเก็ดหินนะ
ข้างหลังใช่
แล้วเดี๋ยวพี่จะ
ตรงนั้นเพราะว่าข้างหลังมันไม่น่าจะมีอะไรมากเพราะมันไม่ค่อยได้โดนอะไรใช่
มันเดิมๆใช่ก็เดี๋ยวขัดบางให้ก็คือร้านพี่ทำพี่จะไม่ได้พ่นทับสีเดิมนะ
อือฮึ
ถ้าพ่นทับสีเดิมมันจะเป็นอย่างเงี้ยตี้มาดูดิ
ใช่วันนี้ไม่ได้ขัดเออ
มันจะหนาๆอย่างเงี้ยมันจะหนาๆแล้วก็ดูหยาบๆเงี้ยเห็นปะดูสองอันเนี่ยไม่เหมือนกันเห็นปะ
อันนี้ก็คือ นี่คือผมทำเองนะครับ
อันนี้ตีพ่นเองถูกไหมเป็นพ่นทับสีเก่าถูกปะเนี่ยดู
ทำเองครับ ขัดไม่ละเอียด
อ๋อพ่นทับด้วยถูกไหม
ใช่ ขัดผมที่ขัดแค่เอาแลกเกอร์ออก
ถ้าเกิดพี่ทำพี่จะขัดบางเลยแล้วพ่นให้ใหม่เสร็จออกมามันจะเคาะไปมันจะบางเดิมทุกอย่างแต่ถ้าอย่างนี้มันจะหนาเห็นปะ
อืม อือฮึ อืมอืมอืม
เดี๋ยวพี่ต้องลอกทิ้งหมดเลย
ได้
ก็ราวๆนี้นะก็เดี๋ยว
นี่ครับกันชน
มาอัปเดตกันอีกทีหนึ่ง
เป็นรูปเป็นร่างแล้ว
รอเห็นความคืบหน้าก่อน
ก็เดี๋ยวรอเอากันชนหน้ามาให้ก็
ได้ครับก็
จะเริ่มรื้อ
ยังไงรีบส่งอะไรมาเร็วหน่อยพี่เดี๋ยวพี่กลัวไม่ทันงาน
ได้
เดี๋ยวรีบส่งมาแล้วกัน
เดี๋ยว เดี๋ยวคุณแม็กเขานู่นนี่ใส่อีกเออ
เออนั่นแหละโอ้โหต้องรีบเร่งอะไรพี่เลยนะเดี๋ยวเสร็จไม่ทันงาน
เฮ้ยล่าสุดเห็นเขาโดนรถบรรทุกดีดสะเก็ดหินใส่
เอ้าจริงเหรอ โอ
ประจังหน้า
้
เอาไปหาพี่เกสอยู่มั้ง
โอเค โดนซะแล้ว เดี๋ยวรอดูของเรา
ได้ก็
พวกสติ๊กเกอร์นี่เก็บไว้หมดเลยนะไม่
เก็บหมดแล้วพี่อันบางงานมันหาไม่ได้แล้ว
เก็บหมดเลย เนี่ยสวยนะ
ผมจะขายเปลี่ยนกระจกผมยังไม่กล้าเปลี่ยนเลย
เออเก็บไว้เถอะเนี่ยพวกนี้หาซื้อไม่ได้
อืม
โอเคเดี๋ยวพี่จัดการให้
ได้ก็เดี๋ยววันนี้กลับก่อนเพราะว่าเย็นแล้วเดี๋ยวพี่กรณ์เลิกงาน
ได้ครับ ได้ครับ โอเค
นะครับก็เดี๋ยวเอากันชนมาให้แล้วก็เดี๋ยวมาดูอัปเดตต่อไปว่าถึงไหนแล้วนะครับโอเคสำหรับวันนี้
ครับ ครับ ได้ครับ ครับไงก็ โชคดีครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่กรณ์ครับสวัสดีครับ อ่ะมาครับ วันนี้เอากันชนมาส่งพี่กรณ์นะครับกันชนหน้า ก็รอบที่แล้วเอากันชนหลังอะไรมาให้ก็ วันนี้เอากันชนหน้ามาเพราะว่าเราต้องซ่อมผมมีกันชนหน้า EK9 อยู่ชุดหนึ่งแต่หูมันขาดนะครับก็เลยต้องเอากลับไปซ่อมก่อนอะไรเงี้ยก็ วันนี้มาส่งแล้วเดี๋ยวเราไปดูอัปเดตรถเรากันดีกว่าว่าตอนนี้เป็นไงแล้ว ลูกน้องอยู่เจอพี่กรณ์สวัสดีครับ
อ้าวเนี่ย มาอีกแล้ววันนี้
เอากันชนมาส่ง
ขอชนส่ง
เอาไปดูอัปเดตรถหน่อยเป็นไงบ้าง
ป่าเขาเข้าช่องแล้วรอกันชนตี้แหละเพราะว่ารถมันต้องจำ เขาเรียกอะไรจัดทรงก่อนอ่ะมันถึงจะสามารถทำสีได้ มาเดี๋ยวพาไปดู โน่น รถเรา
โน่น
กันชน
ได้
ที่เอามาให้วางจำเดี๋ยวพี่จะ เอาจำลองจัดทรงให้เรียบร้อย
อ่าฮะ
แล้วเดี๋ยวพาไปดูอย่างกันชนหลังที่เตรียมมาให้รอบที่แล้วอ่ะ
คือจริงๆเรามาตั้งนานแล้วแหละ
มันมาติดในการชน เนี่ยอย่างนี้เห็นป่ะของมาบางทีมันยังไม่เข้ารูปเห็นป่ะ
อ่า
เดี๋ยวพี่จะต้อง แต่งให้มันแล้วก็ทำให้มันเข้ารูปก่อนแล้วพอโป๊อะไรเรียบร้อยติดรถเสร็จพี่ถึงจะถอดออกมา
อ่าฮะ
พี่เลยต้องรอกันชนตี้ก่อน
อ๋อ
อย่างอันเนี้ยเดี๋ยวของตี้มาใช่ป่ะ เดี๋ยวพี่จำใส่แล้วเดี๋ยวพี่จัดทรงให้หมดเลย พอมันเข้ารูปสวยแล้วพี่ค่อยถอดออกมาทำสีข้างนอก ก็จะราวๆนี้
นี่ครับอัปเดตรถ
แต่รื้อให้หมดละเดี๋ยวเหลือ เก็บงานนิดนึง
อัปเดตสบง ก็พร้อมแล้วเปลี่ยนล้อเปลี่ยนอะไรเรียบร้อย รอเจอที่งาน
<laughs> ทันแหละทันแหละ
เจหลังจากนี้ก็ เหลือที่พี่กรณ์แล้วครับว่าจะทำไวแค่ไหน
ได้ ไม่นานหรอก
จริงๆที่ช้าไม่ช้าอะไรนะช้าพอตี้
ก็เช้ากันชนนี่แหละรอนานนี่กันชนแท้นี่ใช่ป่ะ
ใช่เป็นชน EK9
เออ เดี๋ยวจัดให้
หูแม่งหักไง
อ๋อเลยไปซ่อมมาใช่ป่ะ
ฝั่งเนี้ย ก็เลยต้องเอาอันชนเก่าอ่ะไปเชื่อมหูติด
อ๋อนี่ใช่ไหมที่ช้าใช่ไหม
เออ
เออ
แล้วที่ร้านเขาคนเยอะ
จัดไปเดี๋ยวจัดให้
ได้ก็
รอชม episode ต่อไป
เดี๋ยวเรามากันอีกทีอาทิตย์หน้า
ครับผม
อาทิตย์หน้าน่าจะเริ่ม
เดี๋ยวน่าจะเห็นงานเยอะแหละเดี๋ยวพี่คืองานร้านพี่อะถ้าเกิดสมมติว่าของมันมาครบอะมันจะเร็วนะเพราะว่างานร้านพี่พี่ทำทีละคันเห็นป่ะ
อืม
รถช่างหนึ่งคนรถหนึ่งคันจะไม่ทำแบบมั่วๆดังนั้นงานมันจะเป็นทีละ step ไปเรื่อยๆ พอถึงคิวแล้วก็เร็วครับไม่นาน
ใช่ครับ ถ้าเราช้าเราก็ต้องรอให้คันอื่นเขาเสร็จก่อนนะครับ
อะไรประมาณนี้ทำทีละคันไงพี่จบทีละคัน ครับ
โอเคก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเข้ามาน่าจะเห็นอะไรที่
ครับผม
พัฒนาไปถึงใกล้เสร็จแล้ว
ใช่
น่าจะเริ่มขัด เริ่มพ่นแล้วเนาะ
ยังอาทิตย์หน้าน่าจะจบแค่พื้นละมั้งเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรอใกล้ๆดีกว่าแต่ก็คือทำให้เรื่อยๆแหละแต่รถคันนี้มันมีอะไรน่าจะต้องทำเยอะอย่างฝาท้าย
อืม ได้
เดี๋ยวพามาดู
นะครับเจอปัญหาอีกแล้ว
เนี่ยที่ดูที่พ่นมา ไม่รู้กล้องที่เห็นบ้างมันจะขึ้นเป็นเม็ดผดขึ้นมาหมดเลยนะ อย่างเงี้ยพี่ต้องลอก
อ๋อ
มันก็อาจจะต้องใช้เวลานิดนึง
อ่าฮะ
ถ้าลอกสี แล้วก็เนี่ยเดี๋ยวจะไล่เก็บให้หมดแหละมันยังไงรถมันพ่นทำไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าตอนนี้มันเป็นครั้งแรกที่ตี้ทำสีนกแก้วใช่ไหม
ใช่ใช่
ที่ต้องลอกสีเก่าที่เป็นสีที่ไม่ใช่นกแก้วออกก่อนเพราะว่ามันเสี่ยงมากที่เวลาเราพ่นสีนกแก้วไปอ่ะ ถ้าพื้นเก่ามันเป็นของไม่ดีซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันดีไม่ดีถูกป่ะ พ่นไปปุ๊บมันจะย่นมันจะมีปัญหาตามมาที่หลังเยอะเลยทีนี้เพื่อเอาชัวร์ไม่อยากทำหลายรอบพี่ก็จะลอกทิ้งหมดแต่ทีนี้จะไม่ได้ลอกถึงเหล็กนะจะขัดหน้าแลกเกอร์สีเก่าให้
อืม ใช่เพราะ
เป็นขัดแห้งขัดไปเรื่อย
สี สีตัวนี้ดูป้องมั้ง
ๆดูปองเออถ้าดูปองก็น่าจะโอเคอยู่
อืม ใช่ว่าเออใช่ใช้ดูป้องที่ใช้ดูป้อง
อ๋อถ้าดูปองโอเคแต่ยังไงก็พี่ก็เอาชัวร์ไว้ก่อนอ่ะคือไม่รู้ดูปองจริงเปล่า
ใช่ เนี่ยขัดทิ้งไปเลยดีกว่าง่ายกว่า
ขัดทิ้งดีกว่าใช่ทำแล้วเดี๋ยวพ่นใหม่ดีกว่า
โอเค
ชัวร์ไว้ก่อนเพราะสีแพงพ่นไปแล้วย่นเริ่มใหม่หมดเลยนะ เออ พี่ก็เดี๋ยวทำให้ดีๆแล้วกัน
โอเคงั้นก็วันนี้กลับบ้านก่อนแค่นี้ก่อนดีกว่า
ตามนี้วันนี้ก็แค่นี้ก่อน ครับผม
แล้วก็เจอกันอาทิตย์ใหม่อาทิตย์หน้านะครับ
โอเคได้ครับครับ
โอเคพี่กรณ์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ